กำลังสิเมือละเด้อ
เวลาของคนในลา
กำลังสิเมือทางเมือเซโนสนามสิไปใส่สิ สิไปใส่ สิไปใส่ อ้าวถามไม่ตอบไม่ให้ไปเด้อ สิไปใส่ ไปเบิ่งหยัง ไปเบิ่งหยัง ไปเบิ่งหยังครับ ชีไปเบิ่งหยังครับ ชีไปเบิ่งหยังครับ ชีไปเบิ่งหยัง ไปใส่กันเนี่ย ไปใส่กัน พาชีไปใส่เด้ ชีจะไปซื้อหยัง
อยากเอาอีกแล้วบ่เนี่ย
ท็อป ไหนว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดชีให้ไปดูแบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ เพิ่นอยากได้ละถีบพาเพิ่นมาเบิ่ง ตั้งแต่เมื่อนั้นแหละ ดีใจ
ขายไปแล้ว
เอ้าเขาขายไปแล้วชี นี่ไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นี่เป็นชุดไบแมนเลยเข้าไปดูดิ
ไม่ใช่คันนี้ ขายไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่คันนี้คันนี้เหรอ
พี่เอาตัวไหน เพิ่นอยากได้จักรยานรถถีบเพิ่น พอดีเอามือน่ะมาเบิ่งไว้มือนี้เขาซื้อไปแล้ว <laughs> เขาซื้อไปแล้วดู
อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ใส่คันน่ะบ่แม่นบ่
ว่า
ใช่ใช่หยิบออกมา ชี้เธอต้องเป็นคันนี้ชี้เธอต้องคันนี้ <laughs> คันแหวงไงตอนเด็กชี้ก็ต้องนั่งอยู่เลยไปขึ้นเอาคันนี้แหละ เอาคันนี้ <laughs> เอาคันนี้เลย เป็นคันแหวจริงแล้วก็มีข้าวป้อนข้าวป้อนนมด้วย เนาะ เอ้าเดี๋ยวไม่โตไง เอาปะล่ะ เด็กโตเขาต้องทำไงเรียนหนังสือเก่งๆ เชื่อฟังพ่อแม่ทำงานให้ได้ด้วย แม่บอ ใช่ไหมอ่ะตอบไม่ได้ไม่ให้ได้ไม่เอาจักรยาน จะตั้งใจเรียนไหมตั้งใจเรียนไหมครับ ทำงานด้วยไหม เก็บบ้านถูบ้านด้วยไหม
นี่มันไอรอนแมนนี่หว่า
ไหนก็หยิบออกมาให้ลูกดูดิ
อย่าหยิบเลยตังค์ไม่พอ
<laughs> เอาจนครับตัวนี้ตังไม่พอครับชีพอดได้
นี่ซ้ายหยิบดูนะเนี่ยถ้าคันนี้ได้เลยเนี่ยคันนี้ได้เลยเนี่ยเอาว่าถ้าคันนี้ได้เลยเนี่ยถ้าเชียร์คันนี้ชี้ได้เลยอ่ะ
อาชีพต้องขับดิ
เท่พอดีเลยคันนี้
ไปไหม ตังไม่มีชีพพอบอกไม่พอ
ถ้าคันนี้มันได้เลยเว้ย
<laughs>
เพราะว่าราคาหนึ่งเอ้ยมีไฟด้วย ชี้เบรกเบรกเบรก เบรกได้ป่ะ
เบรกเป็น
น้ำมีใส่น้ำด้วย ไอ้คันที่จริงสีฟ้าก็เลยไม่ต้องสีแดง
เอาสีนี้ได้ไหมลูกลองปั่นไปดิ
แล้วปั่นกลับไปลองปั่นกลับไป
คนที่เคยทำร้ายวันนี้พาชีมาถอย มินิคูเปอร์
เนี่ยลองคันนั้นดิ
<laughs> ชี้ พาชี้มาถอยมินิคูเปอร์คันใหม่เอาสีอะไรดิ
เนี่ยสีเงินเนี่ยแหละ
ขาถึงปะล่ะ
เฮ้ย
มาถอยมาไอ้ปั่นมา นั่นห่างไอ้เต็ก
สูงไม่เหมือนกันแหละ
ให้ตกจักรยาน ให้ตกจักรยาน จะได้ไหมแบตอ่ะ
คันนี้เหรอ
จะได้ไหมแบตว่ะไปออกกำลังกายดีกว่า200,000 เจ้า ท็อปดูให้หน่อย ท็อปดูนี่ให้หน่อย อุปกรณ์อ่ะ สิเอาจะว่าพ่อลูกเนี่ยฮะ
อุ้ยคันนี้สวยกว่าแล้วเนี่ย
มีตังไหมถามก่อนมีตังไหมครับ ไหนทำงานได้ยังกลับบ้านไปต้องทำอะไรได้หนึ่งช่วยแม่ทำอะไรบ้าง ถ้าได้รถจักรยานไปแล้วช่วยแม่ทำอะไรบ้าง บอกก่อนนะไม่ได้ช่วยแม่ทำอะไรบ้างครับ
ทำงาน
ทำงานอะไรบ้างครับ
แล้วก็กวาด
เฮ้ยคันนี้มันดู smart กว่านะ
กวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมเสิร์ฟอาหาร
เอาเลยมีคันเหรอ คันนี้มันเล็กไปเหรอ
ใช่ไหมครับชิ
เอาคันนู้นไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสืออ้าวชิมินิคูเปอร์อยู่คันนี้ มินิคูเปอร์คันนี้ อ้าวไม่ใช่ของเด็กเมื่อก่อนเธอก็ยังขี่อยู่เลยเธอเอาเลือกเอาจะเอาสีเหลืองเอาสีแดงเร็วๆอันนี้คือมินิคูเปอร์ BM เลยนะ รถแพงๆเลยนะ เอาไหมเอาไหนเอาคันไหน
เดี๋ยวคันนี้
<laughs>
ไอ้หมา
เอาคันอูแวมให้ชี้เลยดีกว่า
ถ้าคันนี้ก็จะถูกลง
ไป
คันนี้ก็จะถูกลงหรอวะ เฮ้ยแล้วคันนี้ก็จะถูกลงแล้ว
มันเด็กอูแวป่ะ
เดี๋ยว
มีสองคนนะมีน้องอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ
ไอ้ทิวลอล่าเขาป่าอย่างไหม
เอาสีอย่างสี
แล้วสองคันนี้ไหนสวยกว่าเนี่ยดูดิ
พ่อเพิ่งมาซื้อรถ จักรยานให้ลูกเพื่อน ดีใจไหมขอบคุณครับพ่อท็อปด้วย ไปกอดพ่อท็อปหน่อย มากอดแม่มากอดพ่อท็อปด้วย ดีใจไหมครับลูก อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดหนูไง โอเคปะเป็นของขวัญวันเกิดหนู เดือนหน้า หนูต้องตั้งใจอะไรบ้างหนึ่ง ต้องตั้งใจทำอะไรบ้าง ไม่หนึ่งต้องตั้งใจทำอะไรบ้างหนึ่งทำอะไร สองเรียน หนังสือสาม ทำอะไรติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ทำงานหาเงินช่วยแม่นะถ้าโตมาแล้วอ่ะสัญญา สัญญา สัญญาเป็นสัญญาถ้าไม่สัญญาโดนตึงตึง <laughs> อ่ะสัญญาสวัสดีอะไร <laughs> แต่ห้ามงอแงรู้เปล่าเชื่อฟังแม่ด้วยนะ โอเคไหม ไปลงไปปั่นนี่ไปปั่นนี่ไป ไปปั่นไปเร็ว ปั่นกลับบ้านเลย ครับ ถ่ายรถให้เด็ก เบรกแล้วนะลูก เพิ่นได้รถถีบเพิ่นกลับเมื่อแล้วไปกลับบ้านเลย ครับ ถอยไปแดง <laughs> ดีใจว่าชี้ ถอยไปดี กลับไปสนามทรายเลยเด้อ เขาเอาคูปองมาแลกดิ อยู่กับใครอะอยู่กับไอชี่เหรอ คูปองอยู่ไหน
ป้าเดี๋ยวค่อยมุ่งหน้าไปโรงเรียนเลย
รีบกลับไปหน่อย
ตอนนี้ก็ได้27แล้ว30นู้นค่อยมาใหม่
เอาลูกมา ขับไปเลยครับชี้ กลับบ้านเลยนะ จักรยานกลับบ้านเลยนะแล้วแม่กลับไปก่อนนะ <laughs> แดดร้อนไหม ไปกลับบ้านไป
แล้วก็เอา
เลี้ยวอีกก็ได้